เห็นไหมคะว่ากระแสของลุง ฮิตแค่ไหน แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ ยังเข้าข้างลุงพลเลย
เหตุการณ์ ที่ผ่านมาในหลาย ๆ เดือน เรารู้ๆกันอยู่ จ่าจะบอกว่า เราต้องอยู่ข้างลุง อะไรวะ จะบอกว่าลุงพลบ้านกกอกอะไรวะ จะบอกว่าลุงพลบ้านกกอก
วันนี้แอดมินจำเป็นจะพาไปชม อาชีพที่ลุงพลอยากจะทำนะคะ ไปดูกันเลยว่าอาชีพอะไรที่ลุงพลอยากจะทำ
ข่อยบ่ค่อยหูจักพันธุ์หมูเลย
เอา
เออแต่ว่าข่อยหูแต่ว่าเป็นหมูคือข่อยขุนเลยอย่างเดียวเพราะว่าข่อยเป็นคนขุนยายแปรเป็นคนอันนี้ นี่นี่คืออันตัวนี้ก็ได้เดือนเดือนกว่าๆถ้านับกันนะแม่ก็เป็นสองเดือนนี่ซ้ำกันนี่
อาหารไหนมือที่เพื่อน
อาหารนี่คือหายไปตลอด เพราะมันนอนแช่น้ำ น้ำมันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเข่าไปอันนี้กันน้ำมันไหลบ่เศร้าจอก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 
กินเก่งบ่เฮ้ยเท่านั่น
เฮ็ดซาไหวน้ำเห็นมัน
ฮะ กินเก่งบ่เฮ้ย
เฮ้ย
กินเก่งหมูน่ะ
มึงนอนอย่าง
รับ
อาบ
นี้
สบายค่ะว่าถ้า
น้ำเก่งบ่เท่านั่น
รับเลยนะนี่
ทุกคนเลยคุณอ่ะทุกคนเลย
ฮะ
เรามารับเลย
ตัวตัวนี้เลี้ยจักเดือน
ฝัน
รับ
นี่น่ะ
ตื่นแล้วบ่
ตัวนี้จักเดือนนี่น่ะ
อันนี้ก็ซ้ำกันเจ้าของนั่น
โอ้
ซ้ำกันเจ้าของนะมันหลับมันจะตื่น
เออ
นี่ซ้ำกัน
ของมันสะอาด
มันเทสาไหวนะมันสิได้เย็น
อัน นี่ถ่ายรูปแบบข้อไว้เลย
มีเทถ่ายวิดีโอเลยนะนี่
เนาะมีห้องน้ำก็ได้เบิดล่ะ
เขาจะเลี้ยงมั้งเฮ้ย
โอ้ยความหมายกันเห็นอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ อันนี้นั่นได้สามเดือนแล้ว
เลาะข้างทางไปเลย
ส่วนมากหมูข่อยมันแบบจะอันนี้เป็น
สามเดือนหมดเลยนะ ป้าทีเดียว
สามเดือนกับในนมอ่ะนะที่จริงก็ได้สองอันนั้นเป็นสองเดือนกับในนม
เออ แม่นมเนี่ยหมายความว่าไง
นายนมคือ
ในนมคือนี่แหละเอาออกมาอย่างนี้นี่แต่สิ่งนี้คือได้เดือนหนึงนี่แต่ว่าพวกนี้มันมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดแม่นบ่มีนมแล้วมาให้กินเอานมให้มันกินแล้วก็อันนี้นี่คือเอาออกนมนี่
อืม อืมออกนม
มันบ่ทันได้ค่อยสมบูรณ์
เอา นมคือหัวอาหารนมนี่บอก
อันนี้หัวอาหารนมแล้วบัดนี้ก็คือบ่ค่อยเอานมให้มันกินแม่มันค่อยขายแล้วคอกนี้หั่นแม่มันค่อยขายตั้งแต่มันได้สองมื้อออกมาได้สองมื้อค่อยส่งนมให้มันกิน
อ๋อ
บัดนี้มันก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ถ้าถ้าตัวละพันหาทำตัวนั้นตัวใหญ่ๆเห็นนะ
ถ้าเกิดว่ามันกินนมแม่สิสมบูรณ์บอก
แม่ถ้ากินนมแม่มันสิสมบูรณ์
ก็เฝ้าขายสั่ง
มันบ่มีน้ำนม
อ๋อ
แม่มันบ่มีน้ำนมก็คือคือขาย ขายแม่มันออกเลยเพราะว่ามันกินบ่ได้
โลเท่าไหร่ก็ขายเขามาซื้อกัน
ห้า
โอ้ถือกันเนาะ
แม่พันเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าทางหมูของนี่ไปเจ็ดสิบห้า
อ๋อ
จ้ะ นี่คือคือ
ไอ้ตัวผู้
อ่าคือตัวแม่ ตัวนี้คือสมกันแล้วกะทิ
เฮ้ย ละเรามีหมูป่ามือซ่านมานี่พันมือซ่านบ่
บ่บ่มีเหมือนซานมีแต่หมูป่าบ่มีเหมยซานได้บ่ได้เลี้ยงเหมยซาน
ปะเธอ
อ๋อ
มันจักโตไอ้น่ะพี่
แม่พันธุ์นี่พ่อพันธุ์
พอทอดอย่างเดียวเท่า
อืมนี่พ่อพันธุ์หมูแต่หมูแม่พันธุ์น่ะสิบกว่าตัว นี่หมูป่าตัวนี้
ฮ่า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 
อันนี้เขาเอิ้นหมูป่า
มันมัน มันครบบ่หมูนี่นะ
เอากันแล้วแต่
มันครบเขาอยู่บ่
โอ้แต่ว่าเขาหัก